แดดแรงนะฮะกลคืนมุญเรี่องเขากลับไปลกากาดรอหน้าทงนั้นตอนนี้เป็นเวลาจา็กโมงสิบโมงครึ่งหน้าก็เต็มให้เต็มขัน้นคนตกเบิร์ดเหนือเบิร์ดิวนที่หนองเย นามกับข้าจานเปลงชุดไทยเลยเดอ้อเปลงกะกะกะเลี้ยไรไยเลยีเ้ยเป็นตาเข่าก็งามงามกะดำหน้าสามทิศกลักวกลัวคนตกไก่กับชิลงมหากินใส่เดือน เล้วแปลงนี่เข้ากระชิบไปดำกันอีกแปลงหนึง่งไปอีกแปลงหนึง่งแปลงนันก็ให้โอกาสส้มมือให้เล้วเบ็ดเซตซีนดำดำขยันๆแล้วขาดหนะ้า ดำแถดำแถแม่ไปหน่อยเดียงดูอันดำแล้วไม่ไม่เนี่ก็คือคองห้าเบิดอันที่ขาวๆนี่แหละหอดพุ่มน้อยๆพื่อกี้ยวลงมาเกียวลงมาเนี่ยก็หอดซะมองไม่ไม่เนี่คือหน้าห้าเบิด ทำไปฟังกคสิเป็นหน้าวานขจาวานเอาขจาวาดีดำได้หน้าเฮาดำเบิดหน้าเฮาวบรายวานหน้าเฮา,า,า,ากระโขละหอดปตากรละดำไห้ใหญ่ๆกับประมาณ4หยไหยให้หน้าเฮาจุดเพียงแค่นี้เนาะเฮาลงกดำหน้าก่อนไปดีซะบุญ หากิ๊ยเขาเสร้าแล้วเ้ากับเพราะร่วงดำนะฮแป้งนี่มือนี้กะํำแป้งนี้ข้าดำขาเนียเบิดแปง้งแล้วแปลงนี่ข้าวกระเตะแป้งที่สอง เดนนีพ่อใหญ่กำลังคานนะไ,<อ>ไก่ชิซัมเลชสิแล้วแปลงนี้ดําหน้าประมาณสามอาทิตย์ตะกะตะกอกก็ดําเบิดแล้วืัวก้อนแถวนี้จิเป็นตะกะอันนี้คือกาเขาเหลือเนอะเ้าก็ไปได้ดําอาพกพอพนี้ค้นมาลูก ອັນປານີ້ເຮົາກໍໄປກກາຍປານນຮົກໍຊິຢອດປ ใช้วานพุดวานกระน่ำเก็ไปเทแล้วเรียบลอยแล้วแปลงนี้ไม่เลี้ยเขาก็กไปลูกก่ะอีกทงหนึ่งพูนเขากระนังงฝนตกเบื่อเบว่อ อันนี้าตามาือวานนี่แล้ว่ันเมื่อวาแล้วแกเลือแกเลือ